Your channel.
เร็ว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 ทะลุมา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 ให้หมดตีเกิดละตีเกิดละเร็ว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 ช้าเออ ใส่ใส่ให้หมดใส่หมดใส่หมดตีเกิดตีเกิดเพื่อนเร็ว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 เข้ามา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 เออสวยสวยสวยเฮ้ย รถสัตว์เฮ้ยรถคว่ำเออแถวแถวแถวรถคว่ำหน่อยเออสวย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 เอาดิเออเนี่ยแถวรถคว่ำเนี่ยแถวรถคว่ำอ่ะเออแถวรถคว่ำเออสวยสวยสวยใส่ให้หมดใส่หมดใส่หมดใส่หมด
ตายแล้วคอดำก็ตายแล้ว
ใส่ตาเออสวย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 เพื่อนสวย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 เห็นคออ่อนไหมน่ะเห็นคออ่อนไหมน่ะพาไล่ชุบอยู่น่ะ คออ่อนไล่ชุบ
คอดำคอดำคอดำก็ตายแล้วครับ
เอายิงมานะฮะสวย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 เพื่อนสวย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 
ที่คอส่วน
ไม่ติดไม่ติดพีเตอร์ไม่ติด
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเออสวยสวยสวยเพื่อน ไหวอยู่ใส่ต่อใครตายใครตายที่เนี้ยลงเกิดมาเลยลงมาเลยลงมาลงมาลงมา
มันลงกลางนะมันลงกลางนะ
เออมาลงกลางมาสู้เราสู้กลางนี่แหละเพื่อนเอาเข้าไปเอาเข้าไปผมรวบอยู่เพื่อนเอาดิ ใส่สนใส่หน่อยเพื่อน
ขอติดอ่ะขอติดอ่ะขอติดอ่ะเนี่ยขอติดอ่ะคอดำคอดำติดเลยเนี่ย
เออสวยสวยสวยใส่สนเอาหน่อยเออขอแดงขอแดงเออสวยสวยขอดำเออสวยสวยไอเอสไอเอสเอสเอ็กไอคีคีอะเอ็กเอ็กเอ็กคีคีเนี่ยเออใส่หน่อยเออสวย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 รวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ไอคออ่อนไล่ชุบอยู่น่ะเห็นไหม คออ่อนไล่ชุบมันน่ะ ใส่ให้หมดเออสวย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 คออ่อนอ่ะเออสวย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 เพื่อน
เอ็กไอตาย
คอดำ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 
สวย
คอดำคอดำเพื่อน คอดำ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 เพื่อนคอดำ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 เอาเลยเนี่ยผมรวบให้เนี่ยเอาดิ
ตาย
นัวหน่อยเออสวยสวยสวยไอไฮล็อกเพื่อนไฮล็อกไฮล็อกไฮล็อกมาแล้วน่ะไฮล็อกไฮล็อกไฮล็อกเออสวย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 เก็บให้หมดเออสวยสวยสวยไฮล็อกไฮล็อก
สก้าสก้าสก้า สก้า
ไฮล็อกแตกแล้วเออสวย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 ใครตายเกิดลงมานะใครตายลงมามาตัวบ้ามาใครตายตัวบ้ามาเออสวยสวยสวยไอควายไอควายไอควายเนี่ยเออสวยสวยสวย
คอแดงคอแดง
เออสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยเออสวยสวยแจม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 สวยไล่ชุบเลย สาเก้สาเก้เพื่อนสาเก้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 แหละเนี่ยรวบอยู่เนี่ยเอาดิสาเก้สาเก้สาเก้ไอ้คอดำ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 เพื่อนเพื่อนคอดำหน่อย ไหลมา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 เพื่อนคอดำคอดำ
เงินส่วนได้กว่าวะ
โอ้ยไม่จุบไม่ได้ตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย สวยต่อเลยเพื่อนต่อเลยเออรวมบัฟทีเนี้ยถ้ามันไม่มาถ้ามันยังไม่ลงรวมบัฟก่อนมาละใส่ต่อ
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ไอไฮล็อกเพื่อนไฮล็อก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 ผมรวบอยู่เอาดิเออสวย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 เก็บให้หมดเออสวยสวยสาเก้04เออนั่นแหละสวยสวยสวยเก็บให้หมดเพื่อน พระชุบดูหามดูหีหน่อย
ตายเพื่อนตายเพื่อน
สวยสวยสวย
ชุบหน่อยครับ
สวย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 ชุบมาเออสวยสวยสวยใส่ต่อเพื่อนใส่ต่อใส่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดผมรวบหมดรวบหมดรวบหมดเอาดิเอาดิเอาดิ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 ผมรวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่
คอดำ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 
คอดำคอแดงคอขายไอ้ควายเนี่ยเอาดิ เอาหน่อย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 เพื่อน ไหวอยู่ไหมไหวอยู่ใช่ไหม
ปั๊บไปหน่อย
ไหวอยู่ใช่ไหม
พอได้พอได้พอได้
ใส่ต่อเพื่อนใส่ต่อคอดำคอดำคอดำผมรวบอยู่ผมรวบอยู่เอาดิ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 คอดำอ่ะแตกแล้วผมแตกเอาต่อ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 ไหวไหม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 
โอ้ยโดนคอแล้ว
ตายอยู่ใช่ไหม อ่ะสวยเข้ามาพาไล่ชุบให้หมดอ่ะเพื่อนใส่ให้หมดตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปไหนละเอาใครเกิดมาเล่นตรงเนี้ยเออ มันไม่อันนี้กันอยู่แล้วใส่ให้หมดเออ
ไปคอดำคอกูเฉยเว้ย
เนี่ยรวบอยู่รวบอยู่คอขาวเพื่อนคอขาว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 กับไอเอสเอสไซอ่ะเอาดิ แฮะเอาหน่อยแฮะ แฮะเอาหน่อยแฮะ
ขอแดงขอแดง
เออสวยสวยสวยเอาต่อโอ้
โอ้ย
พระดำ
ไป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 
พระดำแช่พระนะ ระวังนะ พระดำแช่พระอยู่ มาตรงเนี้ยตรงผ่าตรงแห่แห่บัดอยู่เนี่ยเร็ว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 สวยใส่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 เออสวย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 ไอ้ควายคอขาวเนี่ยใส่ให้หมดเออเนี่ยไอ้คอควายคอขาวเนี่ยเออเนี่ยซัวรวบอยู่เนี่ยเนี่ยตรงคอดำเนี่ยรวบหมดแล้วเนี่ยเป็นกองเนี่ยเอาดิเอาดิเออสวยสวยสวยคอขาวคอแดงคอแดงอันนี้เออใส่ให้หมดเออสวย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 เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคอดำมาอยู่เนี่ยใส่อยู่เนี่ยรวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ไอ้ซาเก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 ้ขยับมาหน่อยเพื่อนขยับมาตรงนี้หน่อยซาเก้เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยลูกซาเก้อยู่เอาดิอสุจิตัดมาดิเออสวยสวยเออเนี่ยสวยสวยมาไฮล็อกไฮล็อกไฮล็อกเพื่อนไฮล็อกไฮล็อก
ขอติดอภัยแล้ว
เออสวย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 เก็บให้หมดเออสวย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 เออนี่แหละเออนี่แหละเออนี่แหละเออสวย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 
ชุบนะครับชุบ
ขยับมาขยับมาขยับมา
นะครับ
ขยับมาตรงดีเจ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 มาตรงนี้ดีเจอ่ะเออสวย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 เพื่อนเออเนี่ยเนี่ยไอ้คอควายเนี่ยคอขาวเนี่ยเอาดิให้หมด อ่ะขยับมาขยับมาเออตรงแฮะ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 ตรงรูหาเนี่ยมาพามาซุ้มหน่อยเร็ว เออสวยสวยสวยเออสวย เข้ามาเทเข้ามาให้หมดเร็วเทเข้าไปเทเข้าไปเพื่อนเทเข้าไปเท
ตกฟัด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 ครับตกฟัดตกฟัดตกฟัด
เอาเทเข้าไปเทเข้าไปเพื่อนเทเข้าไปเทเข้ามาเทเข้ามาเพื่อนเทเข้ามารวบหมดรวบหมดเอาเทเข้ามาดิเพื่อนเทเข้ามาเทเข้ามาเทเข้ามาไหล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 มารถเทาเร็วไหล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 ออกมาไหลออกมาไหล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 มารถเทาเร็ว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 เพื่อนเร็ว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 ไหลไหลไหลเออสวยสวยสวยพี่เออสวยสวยรวมบล็อกก่อนทีเนี้ยเออสวยสวยสวย ถอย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 มารวมบล็อกรถเทาเร็ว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  เร็วถอยมารวมบล็อกรถเทา ถอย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 เออไอ้ขอดำเพื่อน
ขอติดขอติดขอติด
เอาดิ พร้อม ไปนะผมจะออกไปนะมาลุย
หมด
เอามา เออใส่เลยเพื่อน นี่ไงเอาดิไหลเพื่อนไหลไหลมาทางรถเทาให้หมดเร็ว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 ไหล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 เพื่อนไหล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 มาทางรถเทาไหลมาทางรถเทาไหลไหลไหลเพื่อนไหลไปพัด
ช่วยหน่อยเพื่อนเข้ามาช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูโดนแล้ว
เร็ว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 เข้ามาเข้ามาไปพัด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 เร็วเร็วเร็วเข้ามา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  เข้ามาไปพัดเร็ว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 เข้ามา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 เร็วเร็วเร็วรวบรวบหมดรวบหมด รวบอยู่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 แฮะแฮะคอต่อดิแฮะโอ้แตกละ
แตกยัง
แตก
แตกหมดแล้ว
ถอยถอยขึ้นเกิดเลยถอยขึ้นเกิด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 โถมเข้ามาโถมเข้ามาโถมเข้ามาเพื่อนเออโถมเข้ามาโถมเข้าไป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 เพื่อนโถมเข้าไปโถมเข้าไป โถมเข้าไปเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาอยู่เนี่ยเอาดิ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแตก ใส่เข้าไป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 โถมเข้าไปไหลเข้ามาไหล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 หน่อยไหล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 เข้าไปไหลเข้าไปเออสวยสวยไหลไหลไหลเพื่อนไหลไหลไหลรวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ไหลไหลเพื่อนไหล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 เข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปไอ้คอดำเนี่ยจะแตกแล้วน่ะใส่หน่อยเออสวยสวยสวย
เดี๋ยวคอดำคอติดอะคอติดอะคอดำเอามาติดมันเลยเนี่ย
เอาหน่อยเออสวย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 เพื่อนสวยมาแล้วเนี่ยคอไอ้พระคอออนจะซุปน่ะเอาใส่ดิใส่ดิใส่รวบมา รวบแล้วนะรวบแล้วนะใครรวบมาต่อต่อต่อเพื่อนต่อต่อ
โอ้ยโดนช็อตโอ้ยโอ้ยโดนรวบโอ้ย
สวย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 ไหลเลื่อนเพื่อนไหลมาทางใบพัดหน่อยเพื่อนไหลไหลไหลเข้ามาทางใบพัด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 เออสวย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 ไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปเพื่อนไหลเข้ามาทางใบพัดเลยไหลเข้ามาทางใบพัดเพื่อนไหลเข้ามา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 ถ้าเราไปเล่นทางตีนเกิดมันเดี๋ยวมันเกิดมาลงมาไหลเข้ามาทางใบพัดเพื่อนไหลเข้ามาทางใบพัด
โอ้ยโดนดึงว่ะ
ต่างไหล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 แฮะแฮะคอติดทางโอ้บทลองเกิดใหม่เลย
ไม่พอเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไง
สวนเพื่อนสวยรวบหมดรวบหมดเอาดิเออ
เอ้ยเอ้ย
เทเข้ามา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 เพื่อนเทเข้ามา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 เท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 เข้ามาทะลุเทเข้ามาทะลุไปรถเทาเร็ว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 เทเข้ามาทะลุไปรถเทาเร็ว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 เทเข้าไปเทเข้าไปเทเข้าไปเพื่อนเทเข้ามาเทเข้ามาทะลุมารถเทาเพื่อนเทเข้ามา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 ทะลุมาทะลุมาทะลุมาเพื่อนรถเทารถเทารถเทาเทเข้ามารถหมดรถหมดรถเทาอ่ะฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
หมุนนะหมุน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 ทีครับหมุนทีหมุน
อีกฝั่งนึงเจอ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 รวบหมดรวบหมดรวบหมดอีกฝั่งนึงหมุนจอมาเออสวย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 ไหล
คอคงคอขาวเต็มหมดเนี่ย
ไหลไหลไหลเพื่อนมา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 ทางนี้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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อนทางนี้เร็ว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 หับฝัดอยู่เนี่ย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 ทางนี้
โอ้ย
เอามาทางนี้เอามาทางนี้เพื่อนเนี่ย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 เออติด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 เล่นคอดำอยู่เล่นคอดำอยู่ใส่หมดใส่หมดเออสวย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 คออ่อน
โอ้ยโอ้ยตายเพื่อนเอ้ย
คออ่อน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 หน่อยเพื่อน
ทางนี้ครับทางนี้ครับผมอยู่ทางนี้ครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนแช่
ผมอยู่ทางนี้ครับ
หน่อยดิพระโดนแช่มันหน่อยดิ
รวบหมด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 
รวบหมดกูตายอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยแฮะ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 ตรงรวบเนี่ยเอาดิตรงรวบเนี่ยเอาดิอัดอยู่เนี่ย
เอามัน69เอามันเอามัน
เอามันเอามันค่ายหมดค่ายหมดเออใส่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 เพื่อนใส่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 ไม่ต้องห่วงใส่หมดค่ายหมดเนี่ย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 คอควยคอควยเนี่ยเอาใส่ให้หมดเนี่ยเออตรงผัดเนี่ยใส่หมดใส่ให้หมดใส่หมดโถมเข้ามาโถมเข้ามาเพื่อนโถมเข้าไปโถมเข้าไปใส่ให้หมดใส่ให้หมดสวยใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่หมดใส่หมดเพื่อนสวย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 เพื่อนใส่หมดไอ้ซาเก้ซาเก้เพื่อนซาเก้ซาเก้ใส่อยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมามามาตรงนี้เออสวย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  สวยใส่เพื่อนใส่เข้าไปใส่เข้าไปไอ้คอแดงเพื่อนคอแดงคอแดงคอแดงคอดำตรงคอดำคอแดงอ่ะเพื่อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาสิใส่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 เพื่อนใส่เข้าไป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 เพื่อนเพื่อนเขาตีอยู่เอาดิเอาดิ
ควายอีควายอีควายอีควาย
ผมรวบอยู่เร็ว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 รวบอยู่รวบอยู่ใส่ให้หมดใส่ให้หมด ใส่หมดใส่หมดคออ่อนเพื่อนคออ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 ่อนเพื่อนเร็ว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 ใส่ต่อใส่ต่อเพื่อนใส่ต่อใส่ต่อเนี่ยเนี่ยตรงผัดตรงผัดไอ้เหี้ยใบผัดกูหมดไอ้เหี้ยเอ้ยเร็ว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 ใส่ต่อใส่ต่อตรงคอดำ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 เพื่อนคอดำคอดำไฮล็อกเนี่ย คอดำไฮล็อกเนี่ย69ต่อที่69 69ต่อเข้าไปเออ69ต่อเข้าไปเออสวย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 เออมันต้องอย่างเงี้ยเออสวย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 ตรงผัดเพื่อนตรงผัด damage ทางนั้นเลยเร็วเร็วใส่เข้ามาใส่เข้ามาเพื่อนใส่เข้าไป ใส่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 รวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ไอ้ไฮล็อกกับคอขาวเนี่ยไอ้คอควายเพื่อนคอควายคอควายคอควายไหลมาไอ้ซาเก้อีกนะคอขาวคอขาวเพื่อนคอขาวคอขาวรวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ตรงเนี้ย รวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่ใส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 ่
เนี่ยคอติดหรอคอควายอ่ะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ทำไมชุบยากจังวะ
ไอ้คอขาวแตกนี่ ไอ้คอขาวแตกไปเออสวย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 เพื่อนสวยซาเก้รวบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงซาเก้ตรงคอดำ
มึงชุบกูมันแค่กูอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไปเพื่อนมาทางนี้เออสวยสวยใส่เข้าไปใส่เข้าไปเก็บให้หมดเก็บให้หมดเพื่อนเก็บให้หมดเพื่อนเก็บให้หมดเก็บให้หมด
พระตายสอง
เพื่อนเก็บให้หมดเพื่อนเก็บให้หมดรวบรวบรวบละรวบละรวบละเพื่อนไอ้ซาเก้กับไอ้เนี่ยเอาเลยเลยเลยรวบแล้วรวบแล้วคอดำอ่ะซาเก้คอดำอ้าวเพื่อนคนที่รอดถอยขึ้นเกิดไป คนที่รอดถอยขึ้นเกิดไป ขอตรงข้ามใส่หมดเนี่ยใส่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 เออใครรวบรวบแล้วเนี่ย
โอ้ย
เอาดิเอาดิฝั่งตรงข้าม
สวยครับ
โอ้ย
เร็วเร็ว
โอ้ยเฮ้ยแม่งตันกูโคตรนานเลย
ตั้งหลักไปบัฟแป๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนจอกูไอ้เหี้ยกูจะอ้วก ใส่ต่อเพื่อนใส่ต่อตรงเนี้ยใส่ให้หมดใส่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 หมดเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเออเก็บหมด เก็บหมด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 เก็บให้หมดเพื่อน รวบอยู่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 เก็บให้หมด เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดมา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 เพื่อนผัดอยู่ผัดอยู่มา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 รวบหมดรวบหมดเออแตก
หายหมดไว้เนี่ยเราหมด
ถอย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 ไปถอยขึ้นเกินไปไหมเราอะคนที่รอดไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไปดีกว่า ไอ้ดำตี
เพื่อนคอแดงคอแดงคอแดงตรงไฮล็อกอะเอาดิเอาดิผมรวบอยู่เนี่ยเอาดิเอาดิ ไอ้คอดำคอแดงเนี่ย ตัดหน่อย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  เฮ้ยตรงคอดำคอดำคอดำมานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาตรงเพื่อนผัดอะเห็นไหมตรงเพื่อนผัดคอเต็มเลยอะ ไหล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 เข้าไปไหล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 เข้ามา
เจอต่อเจอต่อ
ไหลเข้าไปไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหวไหม เอาคนที่ ไม่ตายกลับเกิด เหมือนเดิม เติมคือ
ไปดีกว่ากูได้ละไปละ
สวยหมุนจอมาแล้วมาทางซ้ายหมุนจอมาแล้วมาทางซ้ายเพื่อนเร็ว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 หมุนมาหมุนมาใส่ให้หมดใส่ให้หมดเก็บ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 ให้หมดเพื่อนเก็บให้หมด
ตรงกลางคอองคออ้อยเนี่ย
เอาดิเอาดิรวบอยู่รวบอยู่รวบอยู่เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยรวบหมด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 เอาดิเอาดิไอ้คอดำเนี่ยรวบอยู่เนี่ยเอาดิ เอาดิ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 ใส่อยู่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 รวบหมดรวบหมดรวบหมดเพื่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามามันลงมานี่ตายหมดแล้วน่ะไอ้คอแดงคอแดงจะตายแล้วน่ะเพื่อนใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่หมดคอแดงจะตายแล้วเอาดิเอาดิเอาดิใส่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 เข้าไปใส่เข้าไป
นี่เอ็กตีมาเอ็กตีมาเอาดิเอ็กตีมาเอ็กตีมา
ไอเอเอลจะตายแล้วน่ะเอเอลอ่ะใส่หมดใส่หมดเอเอลอ่ะเออไอเอ็กเอลเอลอ่ะเออใส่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 เออสวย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  มา กลับมากลางกลับมากลางกลับมากลางกลับมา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 เออ เออกลับมา
สู้ได้ปะ
ไอเอสแซเอสแซใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเออเนี่ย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 เออสวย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 รวมบัฟทีเนี้ยรวมย้อนกลับมากลางย้อนกลับมากลางเร็ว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 รวบรวบรวบหมดแล้วเออสวยสวยสวยรวบหมดรวบหมดรวบหมดเร็ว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 เข้ามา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 หมด กลาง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 เข้ามา
โอ้ยโดนเว้ย
รอบนี้เอาดิเอาดิ
โดนเว้ย
รอบนี้เอาดิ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 รวบอยู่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 ใส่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 เพื่อนใส่ใส่ใส่ยกเข้าไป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 ใส่ให้หมดใส่ให้หมดมีเท่าไรใส่ให้หมดอ้าวใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องแกมันก็ไม่ใส่ใจโอ้ใส่เร็ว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 ก่อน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 เร็ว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 ใส่หมดตรงทาเก้ทาเก้ทาเก้
โอ้ตาย
มาทางนี้มาทางนี้ ใส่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 เออสวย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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป42 วิใส่
พาชุบนะครับ
ใส่เข้าไปตรงนี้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 นี่พาเพื่อนโดนอยู่เนี่ยเร็วเร็วลงมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เออสวยสวยสวยใส่เข้าไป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 ใครตายแล้วลงตามใครตามไปลงตามเออสวยหมุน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 ใส่ต่อเพื่อนใส่ต่อใส่ต่อช่วยช่วยช่วยกันเร็ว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 42 วินัวนัวไปเลยเพื่อนเร็ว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 ใส่เข้าไปเพื่อนใส่เข้าไปไม่ต้องห่วงใส่เข้าไปเร็ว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 ใครวะฆ่าสุดเนี่ยใครสน ขอบคุณมากๆครับที่ลงไฟฟ้ากัน
ปลาเวลต่อ
ไม่ต่อ
ตายไป50 กว่า
ไอสัตว์ไม่ฆ่าไป98ไอ้เหี้ยคนเราเยอะนะ
คนเราเยอะไง